สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าให้จัดทำรายการนี้เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมพระคำก่อนไปฝันทำความดีให้มากที่สุด ไม่ให้มีที่ติรอจนกว่าพระเจ้ามารับเราทุกคน โดยเฉพาะให้พระองค์ทรงนำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกคนนะคะไม่ใช่ทำตามใจตนเอง ไม่ทำตามใจเนื้อหนังนะอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญ ขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวัน สำหรับการอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับทรงถ่ายให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้งเก้าอย่างโอพระบิดาขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงให้ทุกอย่างแก่ลูก ธรรมิกชนของพระเจ้าทุกคน ได้รับพระพรจากสวรรค์ทุกคนประกาศโยโฟเรกาเซนาตกชีนโกโฟเรกาเซ ลาตกาเซหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. พระคาสโลโฟเรกาเซขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกๆทุกคน ลาตกาเซในวันนี้ได้รับทั้งคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิเดชคลังพระสิทธิปัญญาของพระเจ้าทุกคนด้วยเถิดในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ในสดุดียี่สิบสี่ข้อหนึ่งแผ่นดินโลกและทุกสิ่งในโลกเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าโลกและทุกชีวิตในโลกเป็นของพระองค์ ฉะนั้นอย่าขี้ตู่มาเป็นของเราเองนะคะทุกอย่างในโลกนี้เป็นของพระเจ้าเงินทองก็เป็นของพระเจ้าแล้วแต่พระเจ้าจะให้ใครนะ Thank Jesus praise Lord praise Lord for everything for healing Thank Jesus praise Lord praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคได้ให้ได้ทั้งเพสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าทาง พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรมให้ศึกษาและให้จดจำนำพระคำมาน้อมบำเพ็ญคนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้าพระบิดานำพาให้เห็นความชั่วทุกอย่างให้งดเว้นรีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจพระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่พระวิญญาณสถิตในใจเป็นธารที่ไหลล้นใจทุกคนเอเซ ยฟาเรเซยฟาเรเซยฟาเร ความรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงมอบให้แก่เราทุกคนยอมตายเพื่อไถ่บาปมวลชนเพื่อทุกคนพ้นนรกบึงไฟเอาวะแม่เออพ้นนรกบึงไฟยอมเจ็บปวดน้ำตาไหลพรากทนลำบากเพื่อผู้คนรับชีพใหม่เอาวะแม่เออเพื่อผู้คนรับชีพใหม่เพื่อทุกคนพ้นจากบึงไฟรับชีพใหม่คือชีวิตนิรันดร์พระเจ้าทรงเป็นความรักเห็นประจักษ์ใครเชื่อและสุขสันต์รับสันติสุขในทุกๆวันรวมใจกันด้วยความรักของพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 สัลลินติยาชินันโตฟาราซิยาเซเร ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั่นแหละให้หมดได้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองอาแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้าที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้กาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ and those who are Christ have crucified the flesh with its passion and desire เห็นไหมผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้เอาเนื้อหนังและความอยากและตัณหาของเนื้อหนังตรึงไว้ที่กางเขนแล้วใครตรึงแล้วยกมือนะตรึงไว้หมดเลยไม่ต้องเอามาใช้อีก นะพี่น้องนะ ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระคริสต์เอาชีวิตเนื้อหนังออกไปตัดตัณหาทุกอย่างต่างเอาไปตรึงไว้ที่กางเขนจึงได้เป็นคนใหม่ในพระเยซูใครเป็นคนใหม่แล้วยกมือเป็นคนใหม่ทุกคนนะ ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวถวายพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาที่มีกลิ่นหอมทั่วโลก ไปทั่วโลกทวนลมเลยพี่น้องนะทวนลมทุกคนนะเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสอง that you put off concerning your uh, former conduct the old man which grow corrupt according to the deceitful lust เห็นไหม ท่านจงทิ้งตัวเก่าของท่าน ซึ่งคู่กับวิถีชีวิตเดิมนั้นเสียอันจะเสื่อมเสียไปสู่ความตายตามตัณหาอันเป็นที่หลอกลวง นะตัณหาตัวเก่านั้นกินกามเกียรติ แย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่พิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่นั่นตัณหาเก่านั้นทิ้งไปเมื่อก่อนขี้ทั้งเพอยู่ในร่างไงขี้โกรธขี้โมโหขี้หงุดหงิดขี้ด่าขี้บ่นขี้ทั้งเพตัณหาเก่านั้นพระเจ้าให้เอาทิ้งไป ขี้ต่างๆเอาทิ้งไปนึกออกไหม นะ แล้วจะเป็นคนใหม่ทันทีตัวตัวเก่าวันที่ว่าขี้บ่นขี้ด่าขี้ฆ่าคนขี้อิจฉาขี้ต่างๆนี้เป็นนำไปสู่ความตายนึกออกไหมพระเจ้าถึงไม่เอา พระเจ้าให้เป็นคนใหม่จริงๆให้มีเลิฟความรักเต็มแน่นซวงไปไหนก็มีแต่ความรักของพระเจ้าให้คนอื่นให้คนอื่นเห็นพระคริสต์ในตัวของเรานั่นแหละคือลูกพระเจ้าตัวจริง ไม่ใช่ไปที่ไหนเพื่อนไปบุยป่าแบบนี้ บุยป่าแบบนี้เขาไม่ต้อนรับไปที่ไหนเขาไม่ต้อนรับขี้ฮอกเพนี่ว่าเอาขาเปล่ามาให้ก็ไม่เอามาให้สามสองวันสามวันแล้วพี่น้องมีสัจจะไม่เป็นก็นั่งรอสองวันแล้วเนี่ย ให้พี่น้องเออแต่ละ คนนั้นเขาไม่มีสัจจะในโลเนียสัจจะห้ามไม่ได้นี่นอกจากพระเจ้าสัจจะไม่เป็นถึงรักพระเจ้าถวายใจ พระเจ้าไม่เกี่ยวขี้หกแล้วสามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปดข้อพระเจ้าไม่ขี้หกเลยไม่โกหกเลยไม่มีมุสาเลยไม่เป็นถึงเชื่อถวายใจไงมนุษย์โกหกเห็นไหมนัดมาก็ไม่มานัดไปก็ไม่ไปวันนี้แล้วไม่เป็นเสียใจ นั่งเศร้านะต้องให้พระเจ้าเนี่ยเล้าโลมหัวใจทุกวันตอนเนี้ย มันขี้หกนะเอาของไปแล้วขายได้แล้วก็ไม่มาให้วันเนี้ยตัวเก่าเอาทิ้งไปเพราะจะนำไปสู่ความตายตัณหาหลอกลวงรู้ไว้เอาทิ้งไปไม่เอาอีกแล้วของเราไม่เอาอีกแล้วสิ่งชั่วร้ายไม่เอาตัณหาต่างๆไม่เอาไม่พูดโกหกอีกไม่เป็นพูดตรงซื่อตรง นะมาก็มาไปก็ไปไม่มาก็ไม่มาไม่เอาก็ไม่เอาไม่เป็นพูดคำไหนคำนั้นนะ นี่นั่งรอสองวันแล้วดูซิว่ามนุษย์ขี้หกไปถึงไหน โคโลสีบทที่สามข้อเก้า Do not lie to one another since you have put off the old man with his deeds เห็นไหม จงอย่าพูดมุสาต่อกันเห็นไหมพระเจ้า พระเจ้าสอนดีเห็นไหมอ่ะเราถูกคนหลอกใช่ไหมอ่าโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกทุกวันพี่น้องแต่ไม่เป็นไม่โทรไม่รับ เมื่อวานก็เหมือนกัน <laughs> เขาโทรมาบอกให้รับของไม่เป็นบอกของอะไรอ่ะไม่เป็นไม่เคยสั่งของใคร เขาบอกแล้วชื่อณัฐวรรณใช่ไหมบอกใช่แล้วบ้านอยู่ตรงไหนว่าบอกบ้านดีเจครูเพนก็รู้จักหมดอ๋อบ้านครูเพนนะก็รู้จักถ้าบอกนั่นแหละเวลาใครส่งอะไรมาวงเล็บบ้านดีเจครูเพนเขารู้จักหมดเขามาส่งถูกเขาบอกไม่เขียนบอกนี่ว่าบ้านดีเจครูเพนนี่หาหลายรอบแล้วเดินหาหลายรอบแล้วว่า ถ้าณัฐวรรณก็ไม่ค่อยรู้จักพี่น้องแต่ถ้าดีเจครูเพนก็รู้จักหมด นะก็ได้รับไอ้เสื้อผ้ากับไอ้หนังสือพระคัมภีร์นะเขาส่งมาให้ เพราะว่าท่านได้ปลดวิสัยมนุษย์เก่าและการปฏิบัติของมนุษย์นั้นเสียแล้วเห็นไหมปฏิบัติตามที่มนุษย์นำมัน ทิ้งไปเสียแล้วที่ผีนำทิ้งไปแล้วไม่เอาแล้วบายบายแล้วไม่เป็นเห็นไหมพังศาลสี่ศาลเลยเมื่อก่อนศาลพ่อตาศาลแม่ยายศาลอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดต้องสี่ศาลนู่น ศาลผีรวมญาติอะไรสมัยก่อนนั้นเป็นคนทรงนี้ จับผีขึ้นศาลจับผีขึ้นศาลหมดแต่ผีบางคนมันไม่ขึ้นนะพี่น้องดื้อจะตาย นั่นแน่ เออบางตัวมันมาขึ้นไหมนะอย่าพูดมุสาต่อกันทุกคนนั้นกลายเป็นคนใหม่พระองค์ทรงโปรดวิสัยให้เป็นคนใหม่ในพระเยซูเห็นไหมเป็นคนใหม่ในพระเยซูแล้วยกมือจะไม่โกหกกัน ไม่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างดีก็ดีตลอดดีถวายใจเลยถวายให้พระเจ้าโน่ ไม่ใช่ดีแต่ต่อหน้าลับหลังนินทากันปุ๊บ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 ตายพี่น้องตายดิกเลย นะไม่ไม่นินทาถ้านินทานี่ไม่ใช่ลูกพระเจ้า มันพูดตรงๆเลยพูดต่อหน้าเลยผมไม่เป็นพูดต่อหน้าเลยถ้าว่าใครก็ว่าต่อหน้าเลย นะต้องมีสัจจะต้องตรงเวลาแล้วก็ต้องเงินเอาเงินใครไปต้องคืนตรงเวลา ไม่มีก็ไม่ยืมไม่มีก็ไม่กินไม่มีก็ไม่เป็นหนี้นั่นน่ะลูกพระเจ้าต้องเจียมตัวตลอดเวลาเรามีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นเราอย่าใช้เกินตัว นะ อ่าทุกคนเป็นของพระคริสต์เปลี่ยนชีวิตเนื้อหนังออกไปพระองค์ทรงมาแก้นิสัยให้เป็นคนใหม่มีชัยทุกคนจงอย่าพูดมุสาต่อกันให้ทุกคนนั้นพูดจริงทุกแห่งหนพระองค์ทรงอยู่กับทุกคนทุกหมู่ชนมาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเห็นไหมทุกหมู่ชนมาสรรเสริญพระเจ้าเพราะเราพูดแต่ความจริง ผู้ใดใจสัตย์ซื่อมือสะอาดและประกาศพระกิตติคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่ นั่นไง พระเจ้าจะให้รางวัลอันมีชัยทุกคนได้มงกุฎสวรรค์เหมือนที่แม่เป็นได้รับวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองศูนย์นั่นแหละ นะแล้วมันเป็นประกาศทุกวันไม่เคยหยุดขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชน ให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามโทษลาภเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกทุกวันไงพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่ให้ไปเห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ถ้าไม่เป็นไม่เห็นนะไม่เห็นกับตานะไม่เป็นไม่ไม่เชื่อหรอก ไม่เป็นเชื่อเพราะว่าไม่เป็นเห็นกับตา ถ้าไม่เห็นกับตาจะไม่เชื่อไม่งมงายนะอ่าแล้วอ่านพระคำปุ๊บน้ำตาไหลซิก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 เลยพระเจ้าแตะแล้วก็เจ้าให้บอกเพื่อนต่อขอบคุณพระเจ้า แล้ว ไม่เป็นเปิดเฟซเจอเราแล้วแต่อาจารย์อะไรไม่ต้องบอกว่าชื่ออะไรนะเขาดับพระวิญญาณเราแล้วพูดว่าว่าอะไรนะพูดภาษาเทพภาษาแปลกๆนะก็พระเจ้าให้พูดอะภาษาแปลกๆอะ อ่าในคืนพันเตคอสอะไรเห็นไหมวันเพนเทคอสนะพูดภาษาแปลกๆแล้วทุกคนหัวเราะในพระวิญญาณแล้วก็เปล่งเสียงแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐได้เผยพระวจนะได้เห็นไหมอ่ะแล้วมี wisdom สติปัญญา knowledge ความรู้ faith ความเชื่อ miracle การทำอัศจรรย์ได้ healing การรักษาคนได้ prophecy การเผยพระวจนะได้เห็นไหมอ่ะ นั่นแหละของประทานทั้งเก้าอย่างนี้เอามาใช้ได้เลยแล้วอย่าดับพระวิญญาณพระเจ้าตรัสไว้ให้พี่น้องไปอ่านดู เออนั่นแน่ไปดับพระวิญญาณก็บอกไม่ใช่บางคนวางมือพันนี้คนล้มตึงเลยว่าบางมือพันนี้คนล้มตึงจริงมีอาจารย์อ่ สิรินาถอะไรนะแล้วก็ อาจารย์แชมป์แล้วอาจารย์หมอวรุณเขาวางมือแล้ว คนล้มตึงเลยเพราะผีอ่ะ ผีอ่ะใครมีผีล้มเพพี่น้อง นั่นแหละพระวิญญาณทำงานในตัวเขาอย่าไปดับพระวิญญาณแล้วไปต่อต้านว่าเพื่อนไม่ได้ เหมือนไม่เป็นนะวางมือเสร็จเอ้าลูกศิษย์พูดภาษาแปลกๆได้เสร็จแล้วก็บอกข่าวประเสริฐได้เป็นร้อยๆคนเห็นไหม นั่นของอาจารย์แชมป์ก็ได้เป็นพันเป็นหมื่นคนแล้วของอาจารย์หมอวรุณก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนคนแล้ว นั่นแหละอย่าไปว่าอย่าไปดับพระวิญญาณกันนะมีแต่ช่วยเหลือกันเพราะว่าพระเจ้าจะมาแล้วเดี๋ยวพระเจ้าตัดสินเองเขาชอบตัดสินอาจารย์คนนั้นนะว่า ตัดสินคนนั้นคนนี้ตัดสินว่าคนนี้คอยดูนะวันสุดท้ายเขาจะ นั่นแหละ นะวันสุดท้ายจะรู้ นะพระเจ้าลงโทษทุกคนที่ดับพระวิญญาณ ฮาเลลูยาชิโกโตโกโฟนกันเซนะกันเซนะกันเซฮาเลกชิโนโตโกโฟเรกันเซนะกันซีโนโตโกโฟเรกันเซขอให้มีคลื่นเพคะโซโรโกสนาพรกาซีโนโกเซช่วงนี้รับเชื่อค่ะ โซโรโกโฟนกันเซนะกันเซอย่าดับพระวิญญาณกันบอกต่อๆนะใครสอนที่ดับพระวิญญาณไม่ให้เชื่อเรื่องการล้มในพระวิญญาณก็อย่าไปฟังเขาเพราะว่าพระเจ้าตรัสไว้ในพระวิญญาณในหนังสือพระคัมภีร์นี้บอกว่าอย่าดับพระวิญญาณพระวิญญาณก็ทำงานในตัวท่านพระเจ้าทำกิจในตัวท่านเห็นไหมอะทุกคนทั่วโลกตอนนี้อย่าไปดับอย่าไปว่าใครเพ เอารับเชื่อค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยเลิกบาปให้หมดหาพระเจ้ารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองและก็ประกาศข่าวประเสริฐโดยการอ่านพระคัมภีร์ให้เข้าใจ นะ โซโรโกซิกระกาเซช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยเอามือขวาวางบนหัวเลยค่ะพระกาเซขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นพูดไม่ใช่บทสวดค่ะ สารากาลคาเซนโกเชงโรโฮโลโฟเรกาเซให้สงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้หมดไปโอ้พระบิดาทรงเจิมด้วยไฟบัพติศมาด้วยไฟขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ โลโกซีช่วยขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ออกฤทธิ์ในชีวิตของผู้คนทุกคนให้เกิดผลร้อยเท่าหกสิบเท่า สามสิบเท่าด้วยเถิดปะกาลคาซีโดโกเซสามสิบเท่าหกสิบเท่าร้อยเท่านะให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์โอ้พระบิดาปะกาลคาซีโนโกฟอร์กาเซนกาซีโนโกเซ ขอพระเจ้าทรงรักษาและอวยพรลูกด้าวลูกจงดีลูกจักริดลูกเจ้าเอ อ่าลูกตวงพรลูกไคโลลูกปุ๊กปิ๊กพระกาสกุโกโฟนกาเซขอบคุณลูกปุ๊กปิ๊กด้วยเติมเน็ตให้แม่อ่าพระเจ้าอวยพรนะลูกสารกาตโรโฟนกาฟอริกชีเขาตรงเวลาดีมากโซโรกตระฟอรกาซินโตโกโฟรกาเซนกาเซนาตกาซินโตโกโฟนกาเซ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพรประกาศกาซีลูกน้อยลูกสุพิน ประกาศสิกุโกโฟรกาซีนคาซาลังกาซีโตโกน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอบด้วยประกาศสิกุโกลูกพิญญาและคณะลูกสุพินและคณะลูกน้อยและคณะลูกวรพรและคณะ พี่รัตดาน้องเพนทาน้องสองล่าประกาศสิกุโกฟอในกันซีทุกท่านที่ฟังคลิปนี้โดยเฉพาะคุณอารีให้หายเดินได้นะสุกุโกฟอในกันซีฮานกาชีนโตโกฟอในกันซีฮานกาซีพระเจ้าทรงทำอัศจรรย์ให้เดินได้เป็นพันลี้เลยประกาศสิกรเพื่อประกาศข่าวประเสริฐประกาศกาตเราฟอในกันชีนกาเซน โซโรฟอลังซีโรฟอในกันชีเชกโกโฟในกันซีขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนสิบนิ้วประนมและบังคมก็ลาต่อเช้าลับมาฟังวาจาเศร้าเป็นน้าเอ๋ยว่าแม่เอ้ยฟังวาจาเศร้าเป็นน้าเอ๋ย โปรดวางใจในพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ ชี้ถูกผิดให้รู้เป็นครูสอนเดินตามพระเยซูรู้แน่นอน ทุกขั้นตอนเป็นหลักชัยอยู่ในพระองค์ ยึดพระคำนำความจริงสิ่งเที่ยงแท้ ใจแน่วแน่สู่สวรรค์นั้นสูงส่ง ยึดพระคำนำชีวิตที่มั่นคง เพราะพระองค์ทรงให้รอดและปลอดภัยอาเมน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  ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาไม่ขี้หลักไม่ขี้จอนลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โด้งไม่ดันไม่ตีดันกันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่โลภประเวนทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์จบเล่มหน้า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนโลนเลอล่าลุดอ่านแล้วต้องทำตามนะผิดข้อเดียวคือผิดหมด ขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะคริสบีบิจูสวัสดีค่ะ